สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ โดยผมชันชัยนะฮะสำหรับในวันนี้นะฮะ ดรีม มอเตอร์ ก็มีรถบรรทุก 6 ล้ออีก1คันที่จะมาบอกเล่าให้กับหลายๆท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุก แล้วก็ FC หลายๆท่านที่คอยติดตามในช่องของ ดรีม มอเตอร์ นะครับสำหรับวันนี้ ภูมิใจที่จะนำเสนอนะครับเป็น FC โทษทีนะครับ FG Victor 6 ล้อนะครับ ปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2563 นะครับความยาวของตัวรถเนี่ยก็คือ7เมตร50เซนนะครับในส่วนของการเป็นตู้นะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยลักษณะตัวถังในการบรรทุกเนี่ยเป็นตู้10 บานนะฮะแต่ก่อนที่ผมจะไปพูดคุยในเรื่องราวของตู้ผมขออนุญาตพูดคุยในเรื่องราวของหัวเก๋งนิดหนึ่งเท่าที่ผมเดินสำรวจแล้วก็เช็คสภาพมาแล้วเนี่ยรถคันนี้เป็นรถที่สภาพเดิมมากๆนะครับทั้งหัวเลยเนี่ยไม่มีการเก็บสีเลยทุกชิ้นเป็นสีเดิม standard จากโรงงานทั้งหมดนะครับกันชนหน้าก็ยังมีร่องรอยของการถูกสะเก็ดหินสะเก็ดดินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เราไม่ได้พ่นสีขึ้นมานะครับภาพรวมๆของหัวเก๋งเนี่ยภายนอกเนี่ยถือว่าจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับ กระจกอย่างต่างๆอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังสมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าสภาพภายในของรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวให้น้องเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าสภาพภายในของรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเชิญน้องเลยครับ ลองบอกลักษณะภายในนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับภายในคันนี้ก็ เหมือนหลายๆคันครับที่เคยพูดไปว่า ไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าปูพื้น ผ้าหลังคาหน้าปัดคอนโซล ทุกอย่างเราถอดออกมาทำความสะอาดใหม่หมดครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้แอร์ ระบบแอร์ต่างๆเราถอดออกมาเช็คมาล้างทำความสะอาดแล้วประกอบกลับเข้าไปใหม่ให้อยู่ในสภาพที่สวยงามและพร้อมใช้งานครับผม
วิ่งไปกี่โลแล้วครับคันนี้ดูนิดนึง
คันนี้ วิ่งไป 300,000 กิโลครับผม 340,000 โล ภายใน เนียนกิ๊บครับ
เป็นไงเนียนกริบเลย นะครับคือรถลักษณะถ้ามันเป็นความเดิมในตัวถังของเขาเนี่ยภาพรวมๆเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเราดูยังไงเราก็ดูง่ายมากนะครับนี่ก็คือรถที่จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยนะครับสภาพยางฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันยางหน้าก็เต็มยางหลังก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะครับทีนี้ รถคันนี้เป็นรถตู้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องตู้นิดหนึ่งนะครับตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ต่อจากอู่ชื่อดังของจังหวัดชลบุรีเลยนะครับความยาวของตู้วัดในอยู่ที่7เมตร50เซนแล้วก็ความกว้างอยู่ที่2เมตร40ความสูงของตู้นะครับวัดในก็คือ2เมตร60เซนนะฮะสภาพของตู้โดยรวมๆนี้ก็คือสีเดิมๆนะครับผมล้างออกมาอย่างเดียวล้างเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดตู้ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับเราเช็คจนอยู่ในสภาพที่จัดได้ว่าสวยงามนะครับภาพรวมๆของตู้ฝั่งนี้ก็สวยงามเดี๋ยวให้น้องเข้ามาดูภายในนิดนึงในตู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตู้กัน ภายในตู้เนี่ยผมก็ล้างทำความสะอาดใหม่แล้วก็ที่สำคัญนะครับพื้นเนี่ยผมเช็คออกมาแล้วแล้วก็มีการทำสีใหม่พ่นสีดำเป็นสีกันสนิมไปด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยอู่นี้เขาค่อนข้างที่จะ เก็บรายละเอียดดีนะครับเนี่ยมีอลูมิเนียมกันกระแทกด้วยเวลารถเข็นขึ้นไปเนี่ยเวลามีข้าวของไปขูดตามตู้เนี่ยจะไม่เป็นรอยจะไม่ไปทำร้าย ในเหล็กด้านในของตู้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะโดนด้านข้างแบบนี้อันนี้กันไว้ให้อย่างดีเลยนะครับภาพรวมๆภายในก็จัดได้ว่าสวยงามตู้ก็เป็นลอนตามมาตรฐานของเขานะครับไฟท้ายก็เป็น LED นะฮะแล้วก็เช็คให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ นอกจากตู้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงล่าง ดรีม มอเตอร์ก็ให้ความสำคัญตาม step ของเขาเลยนะครับ ล้อทุกดุมทั้งหมด4ดุมนะครับถูกดึงออกมานะครับแล้วก็ เราเสร็จแล้วเราเจออะไรครับบังเกินภายในดุมล้อ
ส่วนมากก็เป็นพวกจระบีลูกปืนล้อครับผมผ้าเบรก
ถูกไหม ผ้าเบรกส่วนใหญ่ผ้าเบรกเนี่ยจะไม่ค่อยเหลือนะฮะแล้วก็สลักหูแหนบเรียบร้อยไหม
ครับ ทุกคันครับเปลี่ยนทุกคัน
ทุกคันสลักหูแหนบเนี่ย ไม่มีคันไหนแบบน้อยมากที่เราจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับทุกคันเนี่ยพอไมล์วิ่งขึ้นมาประมาณ100,000 กิโลเนี่ยเรียบร้อยละนะครับพวกสลักหูแหนบอะไรต่างๆพวกเนี้ยจะเริ่มค่อยๆเริ่มหมดไปแล้วก็สึกหรอแล้วก็ที่สำคัญคือขี้ฝุ่นเข้าไปอัดในรูอัดจระบีเนี่ยไม่สามารถที่จะอัดเข้าไปได้พออัดจระบีไม่ได้ปุ๊บ พอมันตันปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวครับสลักหูแหนบเข้าไปเพราะฉะนั้นทุกคันที่เรารับเข้ามาเนี่ยเราเจอทุกคันนะครับในส่วนของรถเนี่ยยกเว้นรถจะวิ่งอยู่ประมาณ 20,000 30,000 โลเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกินแสนเมื่อไหร่เป็นได้ทำกันตลอดนะครับสำหรับระบบคลัตช์เราก็ยกเกียร์ลงมาใช่ไหมนักเกิน
ยกใหม่หมดครับ
ยกเกียร์ลงมาแล้วก็มาเช็คดูว่า flywheel เป็นอย่างไรจานกดเป็นอย่างไรแผ่นคลัตช์สภาพไหนลูกปืนปลายเกียร์ลูกปืนคลัตช์เนี่ยเรายกลงมาแล้วเนี่ย แทบจะเกือบ 100% นะครับเราได้เปลี่ยนหมดแล้วก็แผ่นคลัตช์เนี่ยถ้าไม่มาขนาดนี้เราก็เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับเพื่อที่จะตัดปัญหาไปเพื่อที่คนที่รับช่วงต่อจากนี้ไปจะได้ไม่ต้องไป เปลี่ยนแพทเปลี่ยนคลัตช์ใหม่แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยทุกอย่างในส่วนของคลัตช์นะครับของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เครื่องเฟืองท้ายกองเครื่องกองโซล่าทุกอย่างนะครับเราเปลี่ยนให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในฝั่งนี้นิดหนึ่งครับน้องเกินถ่ายให้ดูนิดหนึ่งครับเห็นไหมครับ สภาพภายในทุกอย่างก็ฝั่งนี้ก็จัดได้ว่าสวยนะฮะแผ่นกล้องอย่างเดียวก็โอเคแล้วล่ะ สวยเลยนะครับ ผ้ายางปูพื้นนี่ไม่หดแล้วเนาะน้องเกินเนาะ
ไม่มีหดครับผม
ยังใหม่เบาะก็สภาพสวยๆเลยผ้าหลังคาเลยเยี่ยมเลยนะครับพอซักล้างขึ้นมาเนี่ยโอ้โหรถพอมันเดิมเนี่ยเวลาที่เราเก็บขึ้นมาเนี่ยมันเข้าตาจริงๆนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ <coughs> รถคันนี้เรามาดูว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะฮะรถที่ดีเนี่ยถ้าไม่มีอุบัติเหตุมาเวลายกหัวเนี่ยจะยกแบบเบาๆนะครับยางฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะสภาพยางก็ยังอยู่ในสภาพที่ สวยงาม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เครื่องยนต์นิดนึงนะครับ สภาพรถของเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยเนาะไม่เกิน
ไม่มีครับผม
ไม่มีเลยโอลิงบนล่างประเก็นฝาสูบเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยไม่มีการรั่วการซึมเลย แล้วก็เมจิกต่างๆที่ mark อยู่เนี่ยนะครับมาจากโรงงานยังไงก็ ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะฮะสภาพโดยรวมๆหม้อน้ำเราก็ตรวจสอบดูนะครับว่า ขี้ฝุ่นมีเยอะไหมถ้าน้ำยังเป็นสีเขียวหรือสีชมพูเราก็โอเคนะครับออกจากโรงงานมาเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ทุกส่วนนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบหมดเลยแห้งแล้วก็ขาวล้างออกมานี่โอ้โหสวยแป๊บนี้ ออกเป็นสีบอลๆนิดนึงนะครับเห็นไหมครับเสื้อเครื่องนี้ยังแดงแดงโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูสลักหูแหนบนิดนึงครับน้องเกินเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ สลักหูแหนบของเราเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเสร็จเนี่ย สวยงามมากนะครับเนี่ย ทุกอย่างนะครับพวกสลักคอม้าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เช็คหมดนะครับโช้ค ลูกยางหูโช้คอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเช็คออกมาเราเช็คให้ถึงที่สุดเลยสำหรับช่วงล่างทีนี้เรามาดู โครงสร้างของใต้พื้นของหัวเก๋งนะครับเห็นไหมฮะแผ่นไฟกันร้อนก็มีบ้างเนาะน้องเกินเนาะ
มีเล็กน้อยครับผม
นิดๆหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆแต่ภาพรวมๆก็คือโครงสร้างของเขาก็ยังจัดว่าอยู่ในสภาพที่ดีเช็ดล้างออกมาอยู่ในสภาพที่สวยไหมครับผมชอบตะเข็บคนนะฮีโน่เนี่ยถ้ารถที่ มันสภาพสวยๆเนี่ยเห็นไหมครับ ไล่ไปเลยครึ่งวงกลมนะครับสวยงามจากโรงงานยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะสวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูเส้นฝั่งนี้นิดนึงเห็นไหมฮะ เนี่ยแนวเนี่ยก็คือแนวตะเข็บเดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้แล้วนี่พ่นกันสนิมมาอย่างดีนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะพ่นมาหนาๆแบบนี้เนี่ยเวลาน้ำเข้าเนี่ยน้ำก็เข้าไม่ได้เพราะว่าน้ำยากันสนิมเนี่ยคอยเป็นกำแพงไม่ให้น้ำเข้าไปอยู่ในรอยต่อของเหล็ก2ชิ้นที่มันทับกันนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผมเห็นแล้วก็ ชอบครับรถแบบเนี้ย เนี่ยครับ <coughs> สภาพรวมๆ ป๋องทั้งหมดนะครับ สภาพเดิมแล้วก็สวยมากนะครับรถคันนี้ในสภาพแบบนี้ช่วงล่างพร้อมตู้พร้อมเครื่องยนต์พร้อมทุกอย่างนะครับ Dream Motor ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 1,380,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 1,380,000 บาทนะฮะท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ของผมนะครับ 0816577048 ผมชันชัยนะฮะถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องราวของเป็นเงินสดก็ มารับกลับบ้านได้เลยแต่ถ้าสมมติว่า ต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์ทางเราก็มีไฟแนนซ์คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับยอดจัดขึ้นอยู่กับสถานะทางเครดิตของลูกค้าเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านชอบจะถามผมว่าคันนี้จัดได้เท่าไหร่ ต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่อันนี้ผมตอบได้แค่คร่าวๆนะครับเพราะคนที่จะสรุปตัวเลขให้ก็คือทางสถาบันการเงินเขาก็คือบริษัทไฟแนนซ์นะครับจะเป็นคนสรุปให้ว่าลูกค้าได้ตัวเลขที่เท่าไหร่กันแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าสนใจนะครับก็ประสานงานเข้ามารถคันนี้จอดขายอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทองนะฮะสำหรับคลิปในการแนะนำ6ล้อ FG นะครับ240แรงปี 63 นะครับสำหรับ <coughs> ในวันนี้ก็ขอจบการแนะนำไว้เพียงตรงนี้พบกันที่คันถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ